กิจกรรมบทกวีสีสันแห่งลูกอมและกุหลาบมาต่อเนื้อเรื่องกันครับสำหรับวันเกิด Nahida ดูเหมือนว่าจะมีปริศนาของหินลึกลับที่จะมองเห็นอนาคตได้และในฉากที่สองนี้เราจะได้พบกับ Nahida แล้วครับความลับที่เราจะเตรียมเซอร์ไพรส์กับ Nahida เนี่ยจะแตกหรือเปล่าจะโป๊ะหรือเปล่าได้เจอกับตัวละครของซูเมรุหลายตัวเลยทีเดียวครับมาติดตามเนื้อเรื่องกันส่วนในฝั่งของกิจกรรมเนี่ยก็ใกล้แล้วนะครับสำหรับการได้รับแคนเดสทั้งหมดทั้งมวลทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคยครับ กับบทกวีสีสันแห่งลูกกลมและกุหลาบในฉากที่สองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาต่อเรื่องราวฉลองวันเกิดของ Nahida ในตัวของเนื้อเรื่องที่สอง หรือว่าฉากที่สองกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้านนี้เลย Richman Shop ครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน ยู ไอ ดี เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปนะครับ อย่าลืมไปเติมกัน กลับมาที่เนื้อเรื่องของเรานะครับ หลังจากผ่านไปหนึ่งวันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมาตามเวลานัดของโดริแล้วก็แคนเดสกัน ซึ่งตอนที่เรามาถึงเนี่ยเราก็มาเจอกับแคนเดสเท่านั้นนะครับ แคนเดสเนี่ยก็มาอัปเดตข่าวเรื่องอัญมณีจากโดริเรียบร้อยแล้วส่วนโดริเนี่ยที่เราไม่เจอเพราะว่าแคนเดสเนี่ยนำเสนอตัวของข้อแลกเปลี่ยนว่าเดี๋ยวจะช่วยแบบเป็นการ์ดแล้วก็ให้อำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเส้นทางการค้าขายกับฝั่งของทะเลทราย
ドリーさんならたった今ここをお離れになりました。今朝早ドリーさんはアール村の通行証と減税証明書を受け取るとすぐに出発されました。
โดริเนี่ยก็เลยคือรีบใช้สิทธิ์นี้เลยครับไปค้าขายเรียบร้อยเรียกว่ารีบมากๆก็ไม่อยู่คุยกับเราอย่างนั้นแหละส่วนฝั่งของข้อมูลเกี่ยวกับตัวของอัญมณีประหลาดสีเขียวตัวนั้นที่แคนเดสมีนะครับ
ええ。シュメールの宝石商から情報を聞き出してくれました。その石は数ヶ月前、
โดริก็บอกว่าดูเหมือนว่าหินก้อนนี้เนี่ยจะมาจากโบราณสถานไร้นามในทะเลทรายและมันยังมีอีกชิ้นหนึ่งด้วยครับ
砂漠のとある遺跡で見つかったとのこと。ただ、もっと気になるのは、似たような宝石がもう
เห็นเขาว่ากันว่ามันมีรอยแยกอยู่ตรงกลางคนแปรรูปเนี่ยก็ซ่อมอัญมณีนี้ไม่ได้ก็เลยแบ่งอัญมณีนี้ออกมาเป็นสองชิ้นที่รูปร่างคล้ายกัน
発見当時、宝石は真ん中のあたりにひびが入っていたそうです。
ซึ่งความน่ากังวลเนี่ยก็คือ
私もそれが気がかりなのです。
ถ้าเกิดว่าอัญมณีนี้เนี่ยมันสามารถเห็นอนาคตได้จริง
もし本当に宝石に未来を予知する力が込められているのなら、ちょうど今朝、
ถ้าตกไปอยู่ในมือของคนไม่ดีเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายได้อย่างเช่นอาจจะใช้ในการคาดการณ์การเคลื่อนไหวของกองคาราวานเพื่อไปดักปล้นแบบนั้นได้ครับ
砂漠で襲撃事件があったと聞きました。その事件はもう。まだ確かなことは言えません。
ซึ่งล่าสุดเนี่ยมันจะมีสถานการณ์แถวๆตัวของหมู่บ้านในทะเลทรายด้วยเราเลยจะต้องไปดูกันสักหน่อยครับ
ただ、一般的にキャラバンが兵器の道を選ぶ力をお貸しいただき、感謝します。
จากนั้นเราก็เลยเดินทางมาต่อที่หมู่บ้านคาราวานรีแบทนะครับ
事件はこの辺りで起きたはずです。
ซึ่งพอเราไปยังสถานที่เกิดเหตุนะครับปรากฏว่าเราเนี่ยเห็นแต่ซากแล้วทุกคนเห็นเพียงแค่ของเนี่ยวางทิ้งเอาไว้นะครับ
旅人さん、パイモンさん、ここを見てください。何か感じませんか？
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีร่องรอยของพลังทานธาตุอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่โจมตีกองคาราวานนี้เนี่ยอาจจะมีพลังงานธาตุบางอย่างอยู่ด้วยครับแล้วเราก็จะเจอกับเศษไม้แปะแตกหักแบบนี้
はい。砂漠の部族やテルマイト旅団の中に、
ดูเหมือนว่าจะเกิดจากการระเบิดด้วยเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันนะตรงนี้
キャラバンの輸送車から外れた木の板のようですね。
เราก็เลยไปตามสืบกันต่อครับ ค่อยๆเดินตามตัวของเบาะแสไปเรื่อยๆ เราก็จะเห็นไอเทมที่ถูกทิ้งระหว่างทางไปเรื่อยๆครับ เดินทางไปกับแคนเดสไปเรื่อยๆแบบนั้น จนสุดท้ายครับ เราก็มาเจอกับกลุ่มคนสามคนนะครับผมที่กำลังแบบ นั่งเศร้าๆกันอยู่พอเราเข้าไปทักกันเรียบร้อยนะครับผมเขาก็ดูตกใจเล็กน้อยคนหัวหน้าเนี่ยเขาก็พยายามควบคุมสติครับแต่ว่าคนที่เป็นลูกน้องเนี่ยเขาก็ดูกลัวๆนิดนึงครับเหมือนว่าตัวเองทำอะไรผิดมาแบบนั้นดูเหมือนว่าจะมีความลับหรือว่าการปิดบังอะไรบางอย่างหัวหน้าของทั้งสามคนเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยโดนปล้นมานะครับซึ่งลูกน้องของเขาเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีของอันตรายด้วยนะอยู่ในนั้นหัวหน้าเขาก็บอกว่าอันตรายอะไรล่ะมันคือดอกไม้ไฟไม่ว่าจะเป็นกี่คำถามของเหล่าสามคนนี้นะครับผมคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเขาก็ดูบ่ายเบี่ยงตลอดเวลาลูกน้องเนี่ยเขาก็จะหลุดอะไรโป๊ะๆมาโดยตลอดเวลาครับก็ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่แต่เขาก็มีเบาะแสครับบอกว่าเขาเนี่ยถูกพวกโจรทำร้ายแล้วก็พวกโจรที่มาปล้นของของเขาไปเนี่ยมีการถือหินอันนึงเป็นสีเขียวด้วยแคนเดสเนี่ยก็เลยยื่นออกไปว่าแบบเอ้ยใช่อันนี้หรือเปล่าเขาก็บอกว่าใช่เลยมันคืออันนี้เลยซึ่งเราก็เลยกล่าวขอบคุณตัวของข้อมูลพวกนี้ครับหลังจากนั้นเราก็มาคุยกับแคนเดสเพิ่มเติมครับแคนเดสกับเราเนี่ยก็รู้สึกว่าเราก็ยังไม่ค่อยไว้ใจสามคนนั้นเท่าไหร่นะเขาดูไม่ได้แค่ขนของธรรมดาธรรมดาแค่ดอกไม้ไฟธรรมดาแน่ต้องมีของอันตรายอยู่จริงๆซึ่งจากการที่มีการปล้นคาราวานเกิดขึ้นแบบนี้ครับดูเหมือนว่าจะเป็นคดีใหญ่ขึ้นมาแล้วล่ะสำหรับเจ้าอัญมณีนี้เดี๋ยวเราจะกลับไปรายงานกับทหารยามที่คาราวานริบัตกันสักหน่อยครับพอเรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมปรากฏว่าเราก็มาเจอกับไซโน่ครับเจ้าหน้าที่มหามาตาของเราซึ่งไซโน่เนี่ยก็กล่าวทักทายเราแล้วก็ยื่นพุดดิ้งมาให้เราอันนึงเป็นพุดดิ้งเย็นประดิษลาซึ่งไซโน่เนี่ยเขาก็ได้ซื้อพุดดิ้งผดิตสลาพุดดิ้งมาให้เราครับแต่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้เย็นก่อนนะค่อยกินเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังเช้าอยู่ยังกินไม่ได้นี่ก็เริ่มแล้วครับมุกที่หนึ่งของไซโน่เราก็เลยเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการปล้นในคาราวานที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ให้ตัวของไซโน่ฟังส่วนไพมอนเนี่ยก็เกือบหลุดปากไปครับเกี่ยวกับแผนที่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับ Nahida ส่วนไซโน่เนี่ยเขาก็จับได้ทันทีเลยว่าเอ้ยมีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่าซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดตรงๆว่าเอ้ยโกหกหรือเปล่าแต่เขาพูดว่าพวกเธอรู้ไหมทำไมเฮนนาเบอร์รี่ในทะเลทรายถึงไม่เคยโกหกเพราะว่ามันเป็นเบอร์รี่ไงล่ะไม่ใช่เบอร์แหลอุ้ยเริ่มรุนแรงเหมือนกันนะแบบนี้ก็ได้เหรอครับนี่ก็เป็นมุกที่สองมุกแบบเล็กๆน้อยๆจากไซโน่ไปเรื่อยๆครับซึ่งตอนนี้ไซโน่พยายามยิงมุกใส่เราไม่หยุดเลยครับทันใดนั้นเองครับแคนเดสเนี่ยก็เข้ามาพอดีครับแล้วก็อธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยไซโน่ก็รู้แผนการทั้งหมดของเราเหมือนกันเป็นคนในแผนการเหมือนกันครับเราก็บอกโอ้ทำไมไม่รีบบอกเราจะได้ไม่ต้องมานั่งฟังมุกหลายๆมุกแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันนะครับเราเนี่ยจะกลับไปรวมตัวกับทุกคนอีกครั้งที่พอร์ตออมอสพอกลับมาได้ไม่ทันไรนะครับกำลังจะเดินไปรวมตัวกับทุกคนปรากฏว่าแคนเดสเนี่ยเกิดปวดหัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวที่ตอกด้านหน้าเนี่ยจะมีคนสองคนมาพูดคุยกันซึ่งพอเราเนี่ยเดินไปแอบฟังอยู่ใกล้ๆตัวของกล่องลังแถวๆนั้นนะครับปรากฏว่าก็ได้ยินเสียงคนคุยกันจริงๆมีการพูดเกี่ยวกับการระเบิดแล้วก็พูดเกี่ยวกับเกวียนบุปผาด้วยเฮ้ยจะมีใครมาระเบิดเกวียนบุปผาหรอเราก็เลยรีบแสดงตัวออกไปครับว่าเจ้าสองคนนั้นน่ะใครกันปรากฏว่าเป็นคาเว่แล้วก็เอาไฮทัมนั่นเองครับทั้งสองคนก็บอกว่าโอ้ยเขาไม่ได้จะระเบิดเกวียนบุปผาอะไร นี่นี่มาฟังข้อความเต็มๆจริงๆเขาก็เลยเล่าย้อนกลับไปครับเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านั้นคาเว่เนี่ยก็เริ่มต้นจากการพูดคุยเกี่ยวกับตัวของกระเป๋าถือของเขาเมอร์แลกครับที่หายตัวไปแล้วก็มาพูดถึงเกี่ยวกับเกวียนบุปผาที่คาเว่เนี่ยตั้งใจจะเตรียมเอาไว้แล้วตอนสุดท้ายพอเกวียนบุปผาเนี่ยผ่านตรงจุดจุดหนึ่งไปเขาจะมีการระเบิดตัวของลูกอมออกมาเป็นการเซอร์ไพรส์ใหญ่สุดท้ายเป็นระเบิดเซอร์ไพรส์เหมือนคล้ายๆกับการจุดพลุแบบนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อการเฉลิมฉลองล้วนๆเลยครับไม่ได้มีเจตนาทำร้ายตัวอะไรเกี่ยวกับเกวียนบุปผาอ่าก็เป็นการปรับความเข้าใจกันตรงนี้ครับจากนั้นครับเราก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแคนเดสให้ฟังว่าแคนเดสเนี่ยสามารถเห็นอนาคตได้แบบนั้นแบบนี้ก็เลยมาดักฟังเอาไอทัมเนี่ยเขามีสันนิษฐานเพิ่มเติมครับว่าจริงๆแล้วแคนเดสเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นอนาคตก็ได้แต่อาจจะเห็นเป็นอดีตแทนอาจจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ไอ้เตาปิ้งตัวของเนี่ยมันอาจจะมีการเสียมาก่อนก็เลยเห็นว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้อีกอย่างนี้เป็นต้นการวางของสเปะสปะก็ตามหรือว่าตรอกนี้ที่คนชอบมีคนมาแอบคุยกันล้วนแล้วแต่เป็นอดีตซึ่งแคนเดสเนี่ยสัมผัสถึงอดีตได้หรือเปล่าเราก็เลยบอกว่าก็เป็นไปได้ครับถือว่าเป็นข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจระหว่างที่เรากำลังคุยกันนะครับผมสักพักหนึ่งเมอร์แลกนะครับกระเป๋าของคาเว่เนี่ยก็กลับมาครับซึ่งกระเป๋าเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลยครับผมเขาเนี่ยไปตามหาซื้อเมล็ดกาแฟให้กับเจ้าของของเขาพอซื้อเม็ดกาแฟไม่ได้เนี่ยก็เลยไปตามหาอยู่อย่างนั้นไม่ยอมกลับบ้านสักทีครับผมเพราะว่ากลัวคาเว่ของเราเนี่ยไม่มีกาแฟทานระหว่างคุยกันอยู่ครับอีกหนึ่งคนที่เข้ามาร่วมวงก็คือทิกนารินั่นเองซึ่งทิกนาริเนี่ยก็มาในเวลาที่ทุกคนเนี่ยควรที่จะไปรวมตัวเพื่อที่จะพูดคุยแผนกันแล้วในจังหวะนี้เอาไอทัมเนี่ยก็ขอตัวไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเราก็ไปรวมตัวกับทุกคนครับเริ่มจากการมาหาอีกหนึ่งคนครับที่นั่งรออยู่เลยก็คือฟารุซันนั่นเองจะเห็นว่าบนโต๊ะเนี่ยจะมีเกวียนบุปผาอยู่ด้วยฟารุซันเนี่ยก็มาช่วยในเรื่องของการเตรียมแผนครั้งนี้เหมือนกันครับซึ่งก็มาช่วยคาเว่คาเว่เป็นคนออกแบบเกวียนบุปผาส่วนฟารุซันเนี่ยจะออกแบบกลไกข้างในเกวียนบุปผาครับซึ่งการระเบิดออกของลูกอมอะไรต่างๆเขาก็วางแผนร่วมกันระหว่างสองคนและเขาเนี่ยต้องการทดสอบเกวียนบุปผานี้สักหน่อยครับก็เลยตัดหน้าสู่เข้าการเล่นกิจกรรมตัวของเกวียนบุปผาเล็กน้อยครับผมตรงนี้เราก็เล่นไปเรื่อยๆจนผ่านทั้งหมดนะครับ
その能力をもとにマダムの現実に仮説を立てた。もしキャンディスが見た光景が未来ではなく過去だったとしてもジャマンディは前にも送風機が故障したことがあると言っていたのだが、彼自身の話からも伺えるように、それから過信探査の影響でここ最近のオルモス港は僕路地裏で話し合いをするものだって珍しくないだろう。俺は知恵の大学に行く。じゃあ。
หลังจากผ่านเรียบร้อยแล้วครับลองทดสอบเกวียนบุปผาแล้วเอ้ยก็วิ่งได้เป็นปกติเนี่ยนะก็ดูโอเคอยู่ไพมอนเนี่ยก็เริ่มสงสัยขึ้นมาครับว่าทำไมเนี่ยเราจะต้องมาปรึกษาแผนกันที่ตัวของพอร์ตออมอสด้วยทำไมไม่ไปปรึกษากันที่ซูเมรุก็เลยบอกว่าถ้าไปอยู่ที่ซูเมรุเนี่ยเราอาจจะเจอกับตัวของ Nahida ก็ได้ Nahida อาจจะมาเดินเล่นแล้วมาเจอบังเอิญเจอก็ได้ครับแต่ทันใดนั้นเองครับผม Nahida เนี่ยก็โผล่มาข้างหลังพอดีครับในจังหวะนี้เรียกว่าเป็นจังหวะแบบตบมุกสุดๆเลยก็คือ Nahida เข้ามาทุกคนตกใจกันแบบนั้นครับค่อยๆหันมาตกใจ และคาเว่กับฟารุซันเนี่ยก็รีบเอาเกวียนไปแอบเลย แล้วก็แบบอุ้ยเออเอ้ย เรามาคุยอะไรกันนะโอ้ยสร้างหลังคาบ้านหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ พยายามจะบ่ายเบี่ยงไปนะครับ ซึ่งเขาก็พยายามแถไปเป็นเรื่องของการสร้างบ้านแล้วต้องการดีไซน์ใหม่ๆอะไรอย่างนี้ Nahida ก็เลยบอกว่าเฮ้ยจะสร้างบ้านแบบแปลนใหม่ๆเนี่ยให้เขาช่วยดูได้นะเขาก็พยายามแบบบ่ายเบี่ยงต่อไปครับแบบเออไม่ได้เอาแปลนบ้านมาอะไรแบบนี้ Nahida ก็เริ่มแบบตังหงิดตังหงิดนิดนึงว่าเอ๊ะแอบโกหกอะไรอยู่หรือเปล่านะครับจังหวะที่กำลังอึดอัดอยู่นั่นเองครับนิโรเนี่ยเดินผ่านมาพอดีเราเนี่ยก็เลยหันไปเรียกนิโรครับบอกนิโรนิโรมาช่วยด้วยนิโรก็รู้แผนทันทีครับแล้วก็เข้ามาบอกว่าอุ้ยท่าน Nahida ที่โรงละครของนิโรเนี่ยต้องการคนไปช่วยซะหน่อยแบบอยากให้ท่าน Nahida เนี่ยไปช่วยคอมเมนต์การแสดงสักหน่อยช่วยไปหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้ครับ Nahida เนี่ยก็เลยแบบตบปากรับคำนิโรครับกำลังจะออกไปแล้วกับนิโรนะครับเราก็มีการส่งสายตาขอบคุณนิโรเล็กน้อยนะครับผมโอ้ระหว่างที่ทุกคนเนี่ยกำลังโล่งใจกันนะครับคาเว่กับฟารุซันเนี่ยก็เริ่มกลับมาคุยเรื่องแผนการกันอีกครับอีกนิดนึงแต่ยังไม่ทันพูดอะไรเลย Nahida ก็โผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับบอกว่าเฮ้ยถ้ามีอะไรไม่เข้าใจหรือต้องการความช่วยเหลือเนี่ยบอกได้นะสองคนเนี่ยก็ตกใจอีกหนึ่งรอบครับแล้วก็โบกมืออำลากับ Nahida ไป Nahida เนี่ยก็เลยออกตัวไปกับนิโรเรียบร้อยครับกลับไปที่ซูเมรุก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเราจะมีการปรึกษากันอีกเนี่ยเดี๋ยวเราไปปรึกษากันที่สวนประดิษฐ์ไดใยตัวนี้กันดีกว่าฟารุซันกับคาเว่เนี่ยเขาก็จะตั้งใจออกแบบตัวของเกวียนบุปผาแล้วก็ตัวของหอคอยลูกอมอะไรต่างๆให้ระเบิดออกมาได้อย่างอลังการในวันที่จัดงานวันเกิดของ Nahida หรือว่าเทศกาลซับเซลุตของจริงกันครับและนั่นก็เป็นทั้งหมดของเนื้อเรื่องในฉากที่สองครับผมเดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ยเราก็จะนัดกับทุกคนไปเจอกันที่สวนประดิษฐ์ไดใหญ่ตัวนั้นนะครับผม ส่วนในฝั่งของกิจกรรมนะครับผมเพื่อนๆก็มาทำกิจกรรมกันต่อได้เลยโดยกิจกรรมทั้งสามกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเกวียนต่างๆเพื่อนๆก็มาเล่นไหลเกวียนกันไปได้เรื่อยๆเลยครับ หรือจะเป็นกิจกรรมหาของผิดปกติครับอย่างด่านที่สามตัวนี้ก็หาพวกน้องๆที่ใส่หน้ากากเนาะสำหรับกิจกรรมที่หาของผิดปกติเนี่ยใครหาไม่เจอนะครับทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเขาจะมีเหมือนเป็นแสงสีทองๆบอกเนาะว่ามันอยู่ตรงไหนครับก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ หรือจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่พาเพื่อนๆมาตีมอนเนาะตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมให้พาเพื่อนๆเนี่ยเล่นตกผลึกด้วยก็เล่นพวกตัวละครกลุ่มธาตุหินแบบนี้ก็ได้ครับอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละด่านจะเป็นอะไรเนาะ หลังจากทำกิจกรรมครบเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆกลับไปที่หน้ากิจกรรมอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ไปกดรับของรางวัลทั้งหมดได้เลยครับซึ่งหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยรับของรางวัลทั้งหมดแล้วก็กลับมาที่หน้าความสนุกงานฉลองเพื่อนๆเนี่ยจะมีตัวของแต้มความสนุกงานฉลองตัวนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบแต้มสำหรับกิจกรรมในวันที่สามนี้นะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถทำถึงแปดร้อยแล้วก็จะสามารถแลกรับตัวละครอย่างแคนเดสแล้วก็เกวียนบุปผาตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปได้ครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของกิจกรรมในฉากที่ สอง บทกวีสีสัน บทแห่งลูกอมและกุหลาบนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่อง ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องในกิจกรรมประจำ patch ในรอบนี้เนี่ยเขารู้สึกกระชับกระชับเนื้อเรื่องไม่ดูยืดยาวเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ยังได้เห็นความน่ารักของตัวละครหลาย ๆ ตัวของซูเมรุเหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกว่าขนกันมาเกือบทุกตัวละครของฝั่งซูเมรุเลยครับ ก็กลับมาให้หายคิดถึงกันหมดเลยครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในฉากที่ สอง ตรงนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมสุขสันต์วันเกิดให้ Nahida กันด้วยนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าร้อยยี่สิบสอง Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็ไซโลเนนก็ขอตัวไปเพลิดเพลินกับเทศกาลซับเซรุตต่อแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
じゃあ行くよ。
Next time, let's go fish blasting together.